สวัสดีทุกคน นี้ ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำอะไรครับเนี่ย
ก็ตกปลา
ตกปลาเหรอ ไหนปลาอยู่ไหนนู่นปลาอยู่นู่น
ปลาคาร์ฟอยู่
ปลาคาร์ฟตกปลาคาร์ฟเหรอ ไหนไหนอุปกรณ์เอามาให้เขาดูดิ ได้ไหนเบ็ดอ่ะ ไหนเบ็ดเอามาให้ดูหน่อย นี่เหรอ ไหนเบ็ดโอ้เบ็ดซื้อมาจากไหนเนี่ย
เอาซื้อจาก
ซื้อจากไหนครับ ได้หรือยัง ปลาติดเบ็ดหรือยัง ปลาติดหรือยัง นู่น นู่นนะปลาคาร์ฟเราอยู่นู่น
ตัวนี้มันกระโดดอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นเหรอ ได้หรือยัง
ยังไม่ได้
จะเอากี่ตัวเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย จะตกไปทำไมเอ้ยจะตกไปทำไม มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วมาใกล้แล้ว
ดูดูสิ
ดูสิเนี่ยไม่ต้องเอามือลงไป
เฮ้ย
อุ้ย อ้าว
เออ
นู่นนู่นนู่นมันขึ้นมากินแล้ว ขึ้นมากินแล้ว ขึ้นมากินแล้ว ติดเบ็ดพี่เอยังโยนเบ็ดยังโยนเบ็ดยังอุ้ยอุ้ยมันขึ้นมาเต็มเลย
ดู
เบ็ดติดแล้วติดแล้วติดแล้วยกขึ้น อ้าวไม่ติดครับ โอ้โหนี่ท่าตี
ตกเบ็ดไปเลย
ตกเบ็ดไม่ได้เลย เอาไปตกในบ้านอ่ะในปลาตัวเองอยู่ไหน ได้ยัง
ไม่ได้
ไหนได้ยังได้ยัง เฮ้ยโอ้ยเบียร์ได้ปลาเฮ้ยไหนดูขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดปลาอะไรเนี่ย โอ้ใส่ถังด้วย โอ้เฮ้ยพี่ตกได้ปลา
จะเอาหนูจะเอาปูไหมอ่ะ
เอาปูเหรอปูอยู่ไหนอ่ะ
ปูอยู่บ้าน
ปูอยู่บ้านเหรอเอาตูดเกาตูดเอาขันตูดซะแล้ว ขันตูดซะแล้วกระตูดกระตูดเด็กกระตูด